อย่าวกูมงยินงไปเองเจ้าแล้วก็องนรก็ที่นีละอ๋อั้าเรไห้่ทช้างกยไะเหื่อมันมนต่เลยที่จะตั้งบตะบแต่เพื่อจะทางนี้ทางเย่งทางสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นจุดทูบขอพรน,นะครับผมขอพรกับเทพเจ้าของอิมเมียนของเรานะครับควันทูบจะหลบอบวนไปหมดเลยนะครับผมฝนก็ตกด้วยนะครับ ฝายทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับผมคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งม,มั่นตาสนาสุภาพแข็งแรงนะครับ <c oughs> <c oughs> วังคุณอาุหลอมาวัดอีน้อยมาจังโหแต่กาปุ้นหผู้มังอหอคุณเมียนช้ำมั่งจางโฮตอนไหว่าจิงหูงี้งาน

เดินดูบรรยากาศนะครับอืมบฟน่งเพื่อเด็กก่อนาะ ý kiến của ạ ta sẽ biết <coughs> <Thischer> đến này cái chương trình của chúng ta những chương trình của อ๋อสวัสดีค่ะได้แล้วได้แล้วนะพี่ <coughs>

啊、大鸭块 Hãy subscribe cho kênh cái cái Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn จะมั mm ่งก nah ันกว่า้วยนะมาดูภาพปักเดาวเขาครับ อันนี้เป็นภาพปักจักไปดูชงสวยเนี่ยเ <c oughs> นี่ย ในเ่็มหาย่ะในลานเอ็มหายเออที่ยงผาถูกไหมมังผาท่ามงผาผาอ๋อเอ็มงานออก๋อแคทเชียงเอ็มบางานหนุ่เกียรลุยโหยนะแต่เล่าอรอที่้ิยอ่มยังหอมหลังเราเดายังหอมฟั้นนี่ หลังากันหนาวมวนถึงปบเลยแถ้าเต็มมีหายมีปวดมีหนุงเราไม่เมียนนี่กะนา้ลุยอย่าไม่สำเร็จลูกอย่ี้ไม่คุยไม่ลุยเจี๊ยเจียะอะไรเอมอำเภอใต้หน่อยจุจุกิโลจุโลเจ้า

นี่เป็นหมวกเป็นหมวกเด็กเปช่วยหมวกนะาดุยหยาไม้ต้นหยาไม้ สินค้าชาวเขายูเมียนนะครับ